I'm walking
สวัสดีเพื่อนๆวันนี้จะมา แนะนำ การสร้าง Dynamic Block ประตูแบบง่ายๆ
getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been
พอเราได้วงกบ แล้วก็ทำบล็อก ธรรมดาก่อน ตั้งชื่อ dr01 ผมจะตั้งชื่อนี้นะครับ นี่เราก็ได้บอกมาแล้วครับ พอได้บอกมา แล้วก็ คลิกวัตถุ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็มาที่ Edit Block ก็จะขึ้น อันนี้ขึ้นมาแล้วก็มาที่ Parameter Linear เราต้อง สังเกต ดีๆนะครับเราต้องมาคลิก ตรงนี้ จุดแรกและจุดที่สอง ด้านล่างลงมา ก็จะมีลูกศร สองอันเนี่ย เราจะทำให้เป็นลูกศรเดียวแล้วก็มาคลิก แล้วคลิกขวา แล้วก็มา Grid Display แล้วก็มาคลิกอันหนึ่ง มันก็จะมาลูกศรเดียวแล้วครับ แล้วเราก็ มาคลิกที่ Action Straight ก็มาคลิก ที่ Distance อีกทีหนึ่ง แล้วก็มาครอบจุด ที่เรา จะสร้าง คลิกครอบเป็นกรอบก่อน แล้วก็ Enter คือคลิกขวา แล้วก็มาคลิกวัตถุก็คือวงกบฝั่ง ขวานี่ครับ Enter ก็จะ มี สัญลักษณ์ Straight ขึ้นมาหนึ่ง แล้วก็ลองมาเทสดู พอคลิก วงกบก็จะขยับได้แล้ว แต่ เราก็ ไม่ต้องการอย่างนี้นะครับเราต้องการ ให้วงกบไปด้วยกัน กับสัญลักษณ์ อันนี้ ก็มา คลิกที่ Close Test เราก็จะสร้างต่อไป เราจะสร้างให้มัน ฝั่งนี้ให้มันสเตทขึ้นไป ตาม วงกบ ข้างขวานะครับ ก็มาที่ stretch อีกที ก็มาคลิกที่ distance แล้วทิศทางที่ จะไป แล้วก็มา บริเวณที่จะเลือกวัตถุมาครอบเนี่ย แล้วก็เลือกวัตถุ Enter สัญลักษณ์มันก็จะมา2อันแล้วครับ สังเกตว่า ถ้าเราคลิก stretch อันแรก มันก็จะมี จุด จุด อยู่ตรงนี้แล้วมาคลิกอันที่2ก็จะเห็นว่าอันนี้มันก็มัน อยู่ตรงนี้ แล้วก็ลอง test ดู ก็มาที่ test box ก็มาเลือก ก็ มันก็ไปนะครับแต่ว่ามันเอียงๆเราไม่ต้องการให้เอียงต้องการให้ตรงๆแล้วก็ มาเลือก ปิด test bot ไป ก็มา ที่ วัตถุอันนี้ก่อน stretch หนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่ Property Property มาคลิกนี้ก่อนนะ Property มาคลิก Property ก่อน แล้วก็ มาดูไอ้นี้ครับ Angle Offset เราต้องการให้มันขึ้นไปตรงๆแล้วก็มาใส่ค่านี้เป็น 90 ลองเทสดูอีกที มาคลิกที่บอก Edit เดี๋ยวมาคลิก ส่วนมากเขาไม่มา คลิกตรง Close Edit นะครับ เพราะว่ามันจะ ถ้าเราปิดไปแล้วมันต้องเข้ามาใหม่ เรามาคลิกที่ Test Box Test ดู ก็ไปแล้วครับ ไปตามที่เราต้องการแต่ โค้งนี้ยังไม่ไป แล้วก็ มาทำเลือกอีกที Close Box แล้วมาคลิกที่ Scale แล้วมาเลือก Distance แล้ว Enter คือคลิกขวา แล้วมาเลือกโค้งอันนี้ครับ มันก็จะขึ้นมา เอามาเทสอีกที คลิก ขึ้นมาตามที่เราต้องการนะ แต่ว่า จุดนี้ อยากจะย้าย Close Test แล้วก็มาเลือก ลูกศรนี้ ลากลงมามันย้ายได้นะครับ แล้วก็มาย้ายอยู่ตรงนี้ แล้วก็ มาเทสลองเลื่อนมา อ๋อ นี่ก็ได้แล้วนะครับ พอได้ปั๊บ เราก็ Close Test แล้วก็ Close Edit แล้วก็ save เป็นอันว่าเสร็จ เราก็จะนำ ไปใส่ในแปลน แล้วได้แล้วเราก็เซฟนะ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe.
วิดีโอนี้ สร้างขึ้นมาจากประสบการณ์ ทำงานจริง อาจจะเรียบเรียงเนื้อหา หรือคำพูดไม่ถูกต้อง หรือไม่เข้าใจ ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เพื่อนๆคิดว่าวิดีโอนี้น่าสนใจ หรือคิดว่ามีประโยชน์ต่อลูกหลาน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไป